จากการที่ลองหว่านไปนะครับ ข้าวอีกนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ เต็มๆ นะครับ บ่ขึ้นครับ ทั้งๆ ความชื้นมีนะครับเนี่ย บ่รู้เพราะหยังนะครับเนี่ย บ่ขึ้นหรือจะขึ้นยามใดก็บ่รู้ <laughs> เห็นเม็ดข้าวอยู่เด้อครับ หากบ่ขึ้นนะครับ หรือจั่งใดนะครับ หว่านบักหนาเลยเด้อครับนี่ ที่ถ่าอาทิตย์หน้าอีกเบิ่งอีกที มีแต่หญ้า บัดหญ้าขึ้นไวนะครับนี่ เห็นบ่ เขียวๆ นี่หญ้าเด้นะครับ เบิ่งไฮ่นี่เห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ มุมจั่งซั้นน่ะขึ้น เห็นบ่ครับ นะครับ ก็เรียนรู้ใหม่ไปเรื่อยครับ นะครับ จักสิหาข้าวมาซ้ำ หรือไฮ่นี่เป็นว่างไปจั่งซี้ล่ะ เท่าที่เฮ็ด เท่าที่มีนะครับ การทำนาแบบตามสถานการณ์นะครับ อันนี้ก็หม่องตัด จะได้จูดอยู่เลย จูดเผาก็จะได้จูดได้เผาตัวนี้นะครับ ตัดส่วนที่แปนนะครับ หาทางเผาเห็นแปนจะได้ย่างได้ คิดเบิ่งครับ หนาส่ำใดเลย หญ้าคาหนาโพดนะครับ ภารกิจครับ เห็นมีแต่เวียกนะครับ โอเคครับ นี่ครับ